สวัสดีครับเช้าวันใหม่ครับ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยู่กันที่ปากเซนะครับที่ประเทศลาว และเรากำลังจะเดินทางไปเล่น zipline กันครับที่ตาดฟานครับ
ไปดิ
เดี๋ยวเราเดินทางกันไป let's go
ปั๊มน้ำให้เขาเลย
และตอนนี้ครับพวกเราเดินทางมาถึงที่ตาดฟานนะครับ ที่ปากเซนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น zipline กันนะครับผม ก็สำหรับคำว่าตาดนะครับในภาษาลาวนี่แปลว่าน้ำตกนะครับ ซึ่งที่ปากเซต้องบอกเลยว่ามีหลายตาดให้เลือกเที่ยวนะครับ
หลอมเล่นปะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเข้าไปที่ตาดฟานก่อนครับไป
คนละ
เจ้าหันว่าสิจอง
5 คนคนละ20,000ค่าเข้า เล่นไม่เล่นไม่รู้เข้าไปก่อน
สิไปทางไหนล่ะไปแบบ
ไปครับ
แมนตอนเย็นก็ เดี๋ยวตอนเย็นๆน้องโทรกลับอีกเทื่อหนึงเด้อ ตอนนั้นเขาจองเขาก็จองตอนเย็นๆนั่นแหละ
ทำไมรู้สึกว่าตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม
1,400
<laughs> น่าติดเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยในหน้าดูหน้ามาดิ
เฮ้ย
ใจไม่ดีเลย จริงๆแล้วเราอยู่กับบ้านชีวิตเราก็ไม่เสี่ยงขนาดนี้นะครับ
อิจฉาไอ้หมึกอะ นอนเปิดแอร์เย็นๆ
ไม่เหมือนพวกเราต้องมาเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มาลำบากลำบนอะไร
ถ่ายรูป นี่ดูก่อน นี่ไงที่ zipline มีอันเดียวเหรอ
บริเวณนั้นไง
อ๋อตรงนี้ฮะ ไป
แม่งเย็นเนาะ
เออยังช่วยหน่อยว่าอากาศดี
ทำไมเขาไม่นั่งกิน
ต้องเลี้ยวขวาปะ เลี้ยวขวาสลิงเนี่ย
เออกูไปอย่างนั้นว่ะ
ขึ้นไปแล้วก็เป็นลม
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน นี่ไงมึงดูก่อนเลยมึงมาดูก่อนเลย ไหนวะตรงไหนที่เขาโหนวะ
นี่อ่ะ
นี่ไง มึงไปดูก่อนเยสโด
น่าเล่นยังไงวะ เฮีย กูว่ากูไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าโชว์ความอ่อนแอดิ
กูกลัวนะ
โอ้ยมึงดู
เขาไปคนเดียว
เออ
นี่ไงเขาไปข้าง
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยฝั่งนี้ไปคนเดียว
โอ้โหไม่ไหวว่ะบูม
คนถ่ายรูปแม่งเก่งไป
เออ
แล้วมันไปทางนี้แล้วมันกลับยังไง
อ๋อมันล็อกสองต่อ
สี่เส้น
แต่อันนี้คือยาวสุดใช่ไหมฮะ
ยังไงนะ
อันนี้คือยาวสุด มันก็วนกลับไงอ้าวว่าไงลูกพี่
กูไม่ไหวว่ะ
ปะ เมื่อกี้คนละเท่าไหร่นะ1,300
ใช่ 1,300
1,350รวมถ่าย เป็นไงครับทำใจยัง
ให้ความกลัวเป็นเรื่องของเด็ก
น้องให้เขา เก็บไว้ ไงบ้างครับ
ที่นี่ต้องใช้ปะ
เขาตื่นเต้นอยู่
ไม่ต้องพกนะ แค่เอาไปก็ได้
ตื่นเต้นอยู่ รับสตาฟเพิ่มปะคะ วันหนึ่งนี่ ได้เป็นอะไรนะรายได้
ติดแล้ว
เท่าไหร่
พี่เอาแน่นๆเด้อ
เป็นรายเดือนครับพวกผมได้ แต่ว่าพวกผมรับลูกค้าวันหนึ่งถ้าหนักๆสุดก็300-400 คน
ว้าว
พี่แน่นยัง
แน่นครับ แน่นหมดครับ เดี๋ยวแค่ไม่แน่นครับ เหมือนกันนะ ตอนนี้มีกล้องครับทุกร้อยครับพ้นกล้องไปนี่เหลือ70นะครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะ safety เลย
safety 100
ร้อยไม่ใช่น้อย
ที่อยู่หน้ากล้อง ถ้าผ่านหน้ากล้องไปคือเหลือ70 30 ประมาณนี้
อ๋อ ชิบหายแล้วผ่านนักเข้าไปเหลือ70
อ๋อตอนนี้อยู่100แต่ถ้าเดินไปนู่นเหลือ70แล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวที่วันไหน
มีซ้อมด้วยเหรอไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่ไงซ้อม
หันหลังนะครับ เข้าบวกนี้
ตอนซ้อมเฉยๆนะ
เข้าบวกนี้หันหลัง
อ๋อหลัง
เนี่ยซ้อมแค่เนี้ย
ขาอ่อน
เดี๋ยวรอดูไอ้บูมเล่น
บูมทำได้ใครๆก็ทำได้
คนอื่นก็ยังทำได้
เออ
ใช่ ป๊อกอะจากนี้ใกล้โรงพยาบาลไหมเนี่ย
สตาฟผมเรียนปฐมพยาบาลมาพี่ไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเคโอเคสบายใจขึ้นเยอะเลย
เวลาที่ลูกค้าเป็นลมนะวิธีปฐมพยาบาลที่เนี่ยเขาก็จะต่อยท้องก่อน3 ที
เอา
อ๋อไม่เป็นไร
ต่อยเลยต่อยให้หลับเลย
ถ้าไม่ฟื้นก็ให้ว่าเป็นลม ถ้าไม่ฟื้นก็แสดงว่าลูกค้า
และเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ชุด safety แล้วนะครับ เขาก็จะมีให้เราซ้อมก่อนนะครับ ก็แนะนำครับให้ฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ครับเรื่องการ safety นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเล่นนะครับ
ที่จะมีคนละ2ตัว
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เร็วครับได้ไหม สไลด์ลงแล้วกดเข้า ที่วนรอบต้นไม้ที่เป็นสายไหนก็ได้ที่เป็นสาย zipline เนาะให้เรานำ safety ของเรามาเกี่ยวไว้ทั้ง2ตัวเพื่อความ safety ของเราเองเวลาลื่นล้มหรือตกฐานเราก็จะปลอดภัยเมื่อมี safety เพราะว่าฐานเราสูง8 ถึง 10 เมตร เวลาที่เราจะย้ายนะครับให้เราย้ายทีละตัว แล้วก็อีกตัวตามมาค่อยไปห้ามกด2ตัวอย่างนี้เดินในฐานโดยไม่มี safety เนาะ
เฮียเริ่มกลัวเหมือนกันวะ
แต่ดูตรงนี้มันดูไม่เท่าไหร่นะเว้ย
ดูตรงนู้นดิ
แต่ตรงนี้อ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้อ่ะ
ครับเริ่มของจริงแล้วไป
สำหรับ zipline ที่ตาดฟานนะครับเขาจะแบ่งเป็น
ไอ้บูมมึงอย่าลืมท้องมึงไม่ล็อกมันเลื่อนล็อกไม่ได้หรอ
4 ด่านนะครับเป็นการโหนสลิงทั้งหมด 3 ด่าน แล้วก็เป็นการเดินบนสะพานเชือก
ได้ได้
มึงไม่
1 ด่านนะครับ
ไว้ซะ
จุดที่สวยที่สุดอยู่ที่ด่านแรกครับโหนสลิงผ่านน้ำตกตาดฟานครับระยะทาง 400 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะหวาดเสียวและสวยงามแค่ไหนครับ
3 2 1 ไป
โอเคครับ ก็ผ่านกันไปแล้วครับสำหรับการเล่น zipline ที่ตาดฟานนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกตาดเยืองกันต่อครับ ไปดูกัน นี่ครับยังไม่เลิกกลัวเลยครับเมื่อกี้นี้
ดูดิ
โอ้โหหน้าซีดหมดเลยเล่นแต่เสียดายมากนะครับเมื่อกี้ไฟล์ภาพที่ถ่ายตอมเกิดอุบัติเหตุ
ไม่หมายถึงกู
ทำให้ภาพที่ตอมเล่น zipline หายไปโอ้โหเสียดายมากๆไม่งั้นจะได้เห็น
ไม่แต่เดี๋ยวพยายามกู้เดี๋ยวจะกู้คืนมาให้ดีที่สุด
จะพยายามกู้ให้ดีที่สุดละกัน เดี๋ยวกลับกรุงเทพก่อนเดี๋ยวค่อยกู้ให้นะครับ แต่ถ้าภาพนี้เสียดายถ้าไม่ได้เห็นก็คือเขาจะคนอื่นจะ safety นะครับแต่ตอมนี่เป็นเอาแบบเชือกเกี่ยวอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ safety อะไรเลยแต่เสียดายภาพนี้ไฟล์เสียหาย ไปตาดเยืองกันครัช
โอ้ร้านอาหารที่นี่อร่อยเหรอ
ใช่
คือร้านนี้เลยใช่ปะ
เพราะอะไร
มีร้านเดียว
มีร้านเดียว ผมอยากจะคิดถึงตอนขึ้นเลยอ่ะ
ว่าไม่มีอะไรแย่เท่ากับเมื่อกี้แล้วล่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้แม่งขั้นบันไดแต่ละก้าวแม่งชันไม่ผ่าน
คือเมื่อกี้มันชันเว้ย แต่ตอนนี้ดีหน่อย ไปไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ ไหนคือต้นน้ำเถอะ
เสียงมาจากทางขวา ต้นอยู่นี่
น้ำมันไหลมาจาก ทางไหนวะ
นู่น ต้นอยู่นู่นเลย
เออ
ทางนู้นเหรอเนี่ย
ต้นอยู่ทางซ้าย
ไม่เห็นน้ำฟุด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 เนี่ย
เออวันนี้ไง
หรือนี่เปิดก๊อก
เกิดก๊อก น้ำมันไหลมันไหลมายังไงวะ
เมื่อหลังจากทางนู้นด้วยนะ
เออ
ตรงนี้ก็มี
หรือมันไหลมาชนกัน นี่อ๋อนี่ไงผามออีแดง
หาตอน โอ้
ใครมาลืมวัวไว้วะ
หอยแรงขึ้นก็ถ่ายเลย นั่งได้เลยเหรอ
มันกินอะไรวะ
เกี๊ยวเอื้อง
ฝรั่ง เยอะฝรั่ง
ล่ะ
เคี้ยวเอื้องมันขย้อนยานกินในท้องออก
เคี้ยวฝรั่ง
เหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ
วัวมันมีสี่กระเพาะ
เชื่อแนนดิ
เอา
เชื่อกูดิเชื่อฝรั่ง
เออ ไหนวะ
ไม่ไงไอ้ที่มึงไปกินขี้เพี้ยอะไรนั่นกินได้ยังไงก็อันนี้แหละ
เฮ้ยเขาลงไปทางไหนกันวะ
อาชีไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
โอ้
เด็ดเคชันหน้าดู
ใช่เปล่า
โอ้โห
ดูจากสภาพทางลงเร็วไม่น่ารอด
โอเคเอาไงอะไปไหมเนี่ย
ไปดิ
น้ำอ่ะไม่อยากคิดถึงน้ำ
ซื้อใหม่
อืม
เดี๋ยวก็มากินร้านข้าวดีอะ ไป
อะตอนเดินขึ้นมาจะเป็นลม
ไป
ถือลงไปได้ไหม
ได้ครับไม่ขี้เกียจอะ โหดูแต่ละคนเดินขึ้นมาดิ หมดแรงยังครับ
ไม่หมด
ไป
หมดก็ ไม่หมดก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ย สวย
กูเหรอ
ไป ดีแดดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปครับกลับครับกลับ
เดี๋ยวพระส่งน้ำแล้ว
ส่งนะ
เลิกการเช้า
ไปครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อไป นี่ต้องดูเหนื่อยเหี้ยเหนื่อยจริง เหนื่อยมากครับผมแต่เพื่อคุณผู้ชมผมทำได้
โดนไม่เห็นกระเป๋า
ดูผมด้วยนะเหนื่อยขนาดนี้ดูผมเถอะ
และอีกที่หนึ่งที่เราพามาเที่ยวครับที่นี่ครับ คาเฟ่ครับ 1971 คาเฟ่ครับ
นี่ไม่เหรอ
อดีตที่นี่เคยเป็นอาคารรัฐวิสาหกิจไฟฟ้านะครับของประเทศลาวที่จำปาสักนะครับ
นี่คืออะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่ร้านกาแฟ อ๋อ 197 ที่ของจริงปะวะ
ก็ข้างในก็เป็นแนวแบบเหมือนสมัยสงครามครับผมก็มีแบบพวกระเบิดตามกำแพงก็มีร่องรอยกระสุนซึ่งพี่เขาบอกว่าเป็นรอยกระสุนจริงนะครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า
เป็นโกโก้ครันช์ นี่ครับ 197
โอเคครับเดี๋ยวเราไปพักกินกาแฟแล้วไปถ่ายรูปกันที่นี่ครับไป let's go
ห้องน้ำ นี่ก็จริงนะ ไอแบบ เฮตี้ชิงเสียงด้วยเสียงด้วยชิง แกชิง ไปครับทุกคนไปกันต่อที่ ไร่กาแฟ
ไปกันต่อเลย
ไปกันไปไหนนะไร่กาแฟไฮแลนด์
ไฮแลนด์
ที่ปักซ่อง บอแมนไทเดอร์ปักซ่องที่ลาว
แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
เมื่อกี้ฝนอยู่เลย
เย็นอ่ะเอออากาศเย็นอ่ะแบบ
นี่แดดมาแล้วไปไปไปรถมาแล้ว
นักท่องเที่ยวชาวลาวไม่เก็บ
ใช่ นะ15 บาท
คนใส
คนขอนแก่นเขาเก็บค่ารถ15 บาท
และอีกหนึ่งตาดครับที่เราพามาเที่ยวครับ ที่นี่ครับตาดจำปีครับผม ก็เป็นน้ำตก เงียบสงบครับ ที่อยู่ในแขวงจำปาสักเช่นกันนะครับ ซึ่งที่นี่ต้องบอกเลยว่าสงบมากครับ นักท่องเที่ยวน้อยครับ ก็พี่เขาก็พามาดูน้ำตกครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับว่าน้ำตกที่
อ๋อนี่ไงนี่
ลาวเป็นไงครับ
น้ำตกนี่
สวยงามแค่ไหนไปดูกัน
น่าจะลึกอยู่มั้ง
น้ำตก อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตาดอะไรนะตาด
ตาดจำปี
จำปี เออก็โอเคอยู่นะ ต้องลงไปถึงขั้นไหนวะเนี่ย ถึงแล้วครับ ครับน้ำตก ตาดจำปี บรรยากาศเหมือนอยู่ไทยเลย อ๋อ วัยรุ่นปากเซ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกกัน
ได้มุมใหม่แล้ว
ไหน
ใช่
ไอ้บูมกินซาเปาเนี่ยเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้นะคันนี้บริการยอดเยี่ยมมาก
ไม่กิน
VIP
VIP สุดๆ พูดถึงอะถูกนะเว้ย
ถูก
500อ่ะ
เหมือน feel นั่ง
เออโคตรหรูอ่ะ
รถเมล์
โอเค ไป
ใช้บัญชีไทยพาณิชย์
พักผ่อนดีกว่า
ค่าผ่อนเฮียกูต้องไปสู้
โอเคครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับสำหรับลาวใต้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันครับ ธรรมชาติที่นี่ยังสวยงามสมบูรณ์อยู่นะครับ น้ำตกก็มีให้เที่ยวมากมายครับ zipline ก็เสียวใช้ได้ครับ สนุกดีครับ น่ามาลองครับผม สำหรับ EP นี้พวกเราลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์มีอะไรกดให้หมดเลยนะครับ ฝากพวกเราด้วยนะครับ และมีที่ไหนน่าสนใจก็แนะนำเราได้ครับสำหรับ EP นี้พวกเราลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ